บ้านไหนน้อง หนึ่งถึงเจ็ด ปี แนะนำเลยค่ะ ของเล่นแบบนี้ดีสุดๆไปเลย ปอมมอนเตสซอรี่ น้องสามารถฝึกการแยกสี การคีบ การตัก และที่สำคัญเป็นของเล่นปลายเปิดสไตล์มอนเตสซอรี่ ที่คุณหมอตันแนะนำให้เด็กๆเล่น เพื่อน้องจะได้มีทักษะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ สร้างสมาธิ เพิ่มทักษะทางด้าน Baby Sensory ซี คิว อี คิว และสมาธิค่ะ อันนี้แนะนำมากๆเลยเด็กๆชอบ เล่นได้หลากหลายแบบ มาพร้อมกับชุดตักชุดคีบ ห้า อย่างพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ